เฮ้ย นี่มันป่าอะไรกันละเนี่ย เดินมาตั้งนานแล้ว หาทางออกไม่เจอสักที เฮ้ย น่ากลัวน่ากลัว เจย
สวัสดีเจ้ามนุษย์แกมาพูดที่นี่เนี่ยมันถูกต้องแล้ว ที่นี่คือป่าคณิตผี เจ้าอยากจะออกไป เจ้าจะต้องตอบคำถามก็ให้ได้ซะก่อน
มาเลยซุปเปอร์คณิตแมนแปลงร่างย่า
คำถามก็คือ 1,548,963 บวก 548,956 คือเท่าไหร่
คำตอบก็คือ 2,097,919 นั่นเอง
แกตอบถูกได้ไง
แวบกลับมาแล้วนะครับ อยากรู้ไหมครับว่าทำไมครูถึงตอบคำถามได้ นี่เลยการบวกจำนวนเต็มที่มีค่ามากกว่า 100,000 โจทย์ก็คือ 1,548,963 บวก 548,956 ขั้นตอนแรกนะครับ ให้นักเรียนตั้งเลขให้ตรงหลักกันแบบนี้เลยครับ หลักหน่วยตรงหลักหน่วย หลักสิบตรงหลักสิบ หลักร้อยตรงหลักร้อย หลักพันตรงหลักพัน หลักหมื่นตรงหลักหมื่น หลักแสนตรงหลักแสน แล้วก็หลักล้านครับ จากนั้นนะครับให้พวกเราทำการบวกกันได้เลย ให้นำ3บวก6มีค่าเท่ากับ9ครับ6บวก5มีค่าเท่ากับ11ครับ เราจะใส่1แล้วก็ทด1ในหลักถัดไปนะครับ จากนั้นนะครับเอา9บวก9มีค่าเป็น18ครับ ทด1เป็น19ครับ เราจะใส่9แล้วก็ทด1ในหลักถัดไปครับ ต่อไปครับ8บวก8มีค่าเป็น16ครับ ทดอีก1เป็น17ครับ เราจะใส่7แล้วก็ทด1ในหลักถัดไปครับ4บวก4มีค่าเท่ากับ8ครับ ทด1เป็น9อ้าวตรงนี้ไม่ต้องทดนะครับ เพราะว่าเลข9เป็นเลขหลักเดียวนะครับ ไปต่อครับ5บวก5มีค่าเท่ากับ10นะครับ ใส่0แล้วก็ทดอีก1นะครับ1มีตัวบวกไหมครับ ไม่มี ไม่มี เอาไปทดอีก1เป็น2ให้ใส่2ครับ เราจะได้เป็น 2,097,919 นั่นเองเพียงเท่านี้เราก็สามารถเอาชนะเจ้าผีร้ายได้แล้วนะครับ EP หน้าจะเป็นอะไรติดตามไว้นะครับ
ได้กลิ่นมนุษย์แถวนี้มันน่ากินซะเหลือเกิน